ยินดีต้อนรับสู่ถนน 340 นะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตของพี่ชาตินะครับ ช่วงประมาณ ก่อนถึง 8 โมงนะครับ ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีครับเนี่ยรถวิ่งได้เรื่อยๆครับ เพื่อนนะครับ อันนี้ก็ นะครับตรงหน้าก็จะเป็น มีทางยูเทิร์นเนาะเนี่ยนี่ก็ทำถนนอยู่ มีท่อน้ำเนาะของระบบกรมทางหลวงที่เขาทำเนี่ยแหละ วางอยู่เต็มไปหมดเลยครับ นะครับ ก็ ครับก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อ่ะ Fortuner คันนี้ก็จะเลี้ยวยูเทิร์นแต่ว่า บกพร่องไปหนึ่งข้อนะครับ ก็คือการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ผมคอมเมนต์เลย จะเลี้ยวยูเทิร์นแต่ไม่เปิดไฟเลี้ยวครับ ขับรถเป็นล้าน แต่มารยาทในการขับรถไม่รู้กฎจราจร บางครั้งการขับรถหรูไม่ได้บ่งบอกถึงความฉลาดเลยครับ นะครับอันนี้ขอคอมเมนต์หน่อย นะครับ นะอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่า คุณขับคุณจะยูเทิร์นคุณไม่เปิดไฟเลี้ยว แล้วถ้าคันที่เขามาเร็วแล้วเขาอยากจะเลี้ยวล่ะ มันก็ชนกันครับ เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย แนะนำถ้ารถคุณออกรถยนต์มาแล้วถ้าทางโชว์รูมหรืออะไร ใส่ไฟเลี้ยวมาให้แนะนำไปถอดออกครับ เพราะว่า คุณไม่เปิดไง คุณไม่ใช้งาน โอเคครับ เรามาสู่โหมดถนน 340 ดีกว่า อย่าไปคุยมากกับให้เครดิตมากกับ คนที่ขับ รถแล้วไม่รู้จักกฎจราจรครับ เหมือนเป็นขยะสังคมยังไงไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสู่วันนี้ก็โอ้โห ปั๊มน้ำมันก็มีปั๊มใหญ่ๆทั้งนั้นปตท.เอสโซบางจากนะครับ ติดกันนะครับ ห่างกันประมาณ 50 เมตรเองปั๊มน้ำมัน แต่ก่อนผมก็มาทำงานแรกๆ ผมก็จะจอดกินข้าวแถวนี้นะครับ จอดนอนครับ จอดนอนพี่ชาติก็จอดนอน ครับ จอดพักผ่อนนะครับ ผมมาเช้าไง ผมก็จอดนอนกินไปเรื่อยกินข้าวเสร็จผมก็กินกาแฟ ก็เหลือจะถึงโรงงานอีกประมาณสัก 4-5 กิโล แต่ก่อนมันไม่ได้ทำถนนมันก็เลยขับ 4-5 กิโลก็ประมาณ 5 นาที 10 นาทีครับผมมาก่อนสักเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ก่อสร้างของสะพานกลับรถครับบอกเลยว่า รถก็จะวิ่งได้แค่ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ครับเนี่ย ก่อสร้างครับข้างหน้าขวามือเห็นไหมครับเนี่ย ก่อสร้างมา1 ปีนะครับ อาจจะปีกว่าๆกับ2 ปี ก็ <laughs> คืบหน้าเพิ่งมาคืบหน้าปลายปีนี้แหละครับ ต้นปีนี้ปีที่แล้วทั้งปีไม่คืบหน้ามา อันนี้นี่ อันนี้เราพูดความจริงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะรองบประมาณนะครับ ระบบราชการของประเทศไทยก็แบบนี้แหละครับ มันมีขั้นมีตอน แต่ขั้นตอนก็ ถูกออกแบบมาไม่ได้ทำให้ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้รับเหมานะครับ เดินงานได้เร็วนะครับ การที่จะให้งานสำเร็จ อย่างรวดเร็วนะครับ การจัด organization หรือการจัดระบบบริหารราชการแผ่นดินมันก็ บางครั้งผมก็เห็นหลายๆอาจารย์ท่านเนาะ เขียนเป็นตำราเหมือนดูดีมากเลย ครับ แต่ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้เหมือนจะเก่งเนาะเก่งในทฤษฎีแหละเหมือนข้อกฎหมายเก่งในทฤษฎี เก่งจริงแต่ว่าเก่งจริงทำไมครับพอเกิดปัญหาเรื่องใหญ่โตหรือคนที่มี เม็ดเงินทำให้ เขาเรียกว่าก็หลุดคดี แปลว่าช่องโหว่ของกฎหมายก็ยังมีแปลว่าคุณก็ไม่เก่งจริง ถ้าคุณเก่งจริงคุณต้องเขียนอะไรที่มัน ปิดช่องโหว่ให้กับ เช่นทนายความไปว่าความให้กับคนที่ผิดเนี่ยอย่างไรคุณก็ต้องผิดถ้าคุณผิด โอเคครับเรามาสู่โหมดถนนดีกว่าครับ <laughs> ช่องนี้ไม่แนะนำการยุยงส่งเสริมเรื่องการเมืองอะไรพวกนี้นะครับ ผมพูดเราพูดถึงเส้นทางดีกว่านะ แต่ว่ามันเกี่ยวพันนิดนึงเพราะมันเป็นระบบราชการโอเคครับเนี่ย อันนี้ก็จะสิ้นสุดตรงก่อสร้างตรงนี้แล้วก็ จะไปเจอที่กลับรถอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็รถคอกนะครับ รถคอกพี่ท่านเนี่ยโอ้โห เต็มหน้าจอผมเลยครับ อ๋อวันนี้ทำถนนตรงนี้แต่ก่อนเป็นหลุมเหมือนกันนะนี่ผมขับรถผมนึกว่าขับอยู่บนดาวอังคารครับ แบบตรงนี้เหมือนกันเขาห้ามกลับรถนะครับแต่พี่น้องไทยเรา เนาะ ตามสภาพครับ ตรงนี้ห้ามแต่พี่ไทยเรานี่อ้าวโหมันคืออะไรเหรออยากรู้จังเลยมันคืออะไรเหรอยิ่งห้ามยิ่งยุอ่ะ มันเป็นนิสัย original เป็น culture หรือวัฒนธรรมของคนไทยแล้วนะ บริเวณไหนพื้นที่ไหนห้ามเนี่ยโอ้โห